สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech ครับ และตอนนี้พี่ใหญ่อยู่กับตัวไม้กันสั่น DJI RS4 mini ไม้กันสั่นสำหรับกล้อง mirrorless ครับ ตัวนี้เองเนี่ยเขารองรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 0.4 ถึง 2 กิโลกรัม ก็พูดง่ายๆว่าใช้กับกล้องตัวใหญ่ๆ หรือว่ากล้อง full frame ได้เลย เพราะปกติเองเนี่ยน้ำหนักเฉลี่ยของกล้อง full frame ยังไงเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เกิน 2 กิโล ไม่ว่าจะเป็น Canon Panasonic อย่างตอนนี้ที่พี่ใหญ่ใช้อยู่ก็จะเป็นตัว Panasonic Lumix S5 II นะครับก็ตัวกล้องพร้อมกับเลนส์ 20-60 เองเนี่ยก็อยู่สักประมาณโลกว่าเท่านั้นเอง เจ้าตัว RS4 mini ตัวนี้ก็เลยสามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้สบายๆครับ ความรู้สึกแรกตอนที่ใช้งานเนี่ยนะฮะก็คือเขามีระบบ auto lock มาให้แล้ว อันเนี้ยดีงามมากๆ เพราะว่าเวลาที่เราจะใช้งานครับ เราก็แค่เปิดตัวไม้ gimbal ครับ เขาก็จะกางแล้วก็เปิดออกมาให้อัตโนมัตินี่พร้อมใช้งานแล้ว แล้วก็ถ้าเราจะปิดครับ เราก็กดปิดไปได้เลย ตัวไม้ gimbal เขาก็จะพับเก็บให้ ซึ่งอันเนี้ยก็ช่วยให้เราสะดวกมากๆ เวลาที่เราเปลี่ยน location หรือว่าเวลาที่เราพักกองครับ ก็ไม่ต้องมานั่งพับไปพับมานะฮะเขาเป็น auto ตัว gimbal เองเนี่ยเขาจะมีวางขาย 2 แบบนะครับ ก็คือแบบแรกเนี่ยจะเป็นไม้ gimbal อย่างเดียวครับ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 1,590 บาท กับชุดที่ 2 จะเป็นชุด combo ซึ่งก็จะมีตัว Viscape Handle ก็คือเจ้าตัวนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีตัว tracking นะครับอยู่ตรงนี้นี่จะเป็นตัว RS Intelligent Tracking Module ซึ่งเป็นตัวช่วยในการ track วัตถุครับ หมายความว่าเจ้าตัว gimbal ตัวนี้เขาสามารถที่จะ pan ตามหรือว่าทิวตามพูดง่ายก็คือ track ตามวัตถุได้อยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็สามารถใช้งานจากตัว gesture ก็คือสั่งจากท่าทางได้ด้วย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง ส่วนค่าตัวของเจ้าชุด combo อันนี้เองเนี่ยนะครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 13,000 บาทครับ มาดูที่ตัว gimbal กันก่อนครับ อันนี้เองเนี่ยจะเห็นว่า gimbal ของเขาเปลี่ยนสีแล้วจากสีเดิมเป็นสีดำครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ gimbal สีเทาพี่ใหญ่ว่าค่อนข้างสวยเลยนะ สีของเขา ตัวไม้ gimbal อย่างเดียวครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 890 กรัม แล้วก็จุดหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือว่าตัวไม้ gimbal ตัวนี้เองเนี่ยเวลาเก็บครับเขาจะทำให้มัน slim ก็คือให้มันบางลง เพราะว่าเราสามารถจะถอดเจ้าตัว plate ตัวนี้ได้ plate ขวางตัวนี้ ก็ทำให้เวลาที่เราเลิกใช้งานครับเราสามารถจะเก็บเสียบใส่กระเป๋าได้สะดวกมากๆ รวมถึงว่าตัวแกนของ gimbal ทั้ง 2 แกนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนวัสดุเป็นเทฟลอนนะครับซึ่งอันนี้นะฮะก็ช่วยให้ไม่ติดกระทะไม่ใช่นะครับตัวเทฟลอนตัวนี้เองเนี่ยก็จะช่วยให้การเคลื่อนไหวหรือว่าการขยับในการ balance ตัวกล้องเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันมีความลื่นมากขึ้นครับสำหรับการใช้งานนะครับอย่างแรกเองเราก็จะต้องตั้ง balance ตัวกล้องก่อนเวลาที่เราใช้งานนะฮะเอาตัว plate ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับตัว plate เขาจะมีด้านที่เป็นรองตัวเลนส์นะฮะแล้วก็เอาด้านที่เป็นรองตัวเลนส์เนี่ยใส่เข้าไปด้านหน้าครับแล้วก็จัด ตัวแป้นตัวนี้นะฮะเพราะว่าเขาจะขยับข้างหน้าข้างหลังได้ เราก็ดันมาให้สุดให้ชนกล้องของเราเท่านั้นเองนะครับเพื่อให้ตัว plate เนี่ยเขาขนานกับตัวกล้องนะครับแล้วก็มาที่ตัว gimbal กันบ้าง ตัว gimbal เองเนี่ยเวลาจะ balance นะครับพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าให้ปลดล็อก แล้วก็ให้เข้ามาอยู่ในตำแหน่งทำงานก่อน ก็คือเราก็ปลดให้เขาลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยใส่ตัวกล้อง เวลาทำ balance ตัว gimbal เนี่ยพี่ใหญ่แนะนำว่าไล่จากตัวกล้องเข้าไปก่อนนะครับ ก็คือเริ่มที่ตัวกล้องครับ เราติด plate เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาตัวกล้องเนี่ยเข้ามาสไลด์ใส่กับตัวแขนของ gimbal นะครับ อันเนี้ยใส่ให้ชิดเลยนะ แล้วก็ล็อกครับ ทีนี้ที่บอกว่าเริ่มจากตัวกล้องก่อนก็คือเราใส่ตัวกล้องเข้าไปแล้วครับ ต่อมาเราก็จะทำการ balance หน้าหลังก่อนนะครับ เราก็จะปลดตัว gimbal ครับ อย่างเงี้ยเขายังตกอยู่ เราจะต้อง balance น้ำหนักยังไงก็ได้ให้กล้องเนี่ยไม่หมุนนะครับ ก็คือพี่ใหญ่ขยับมา เราก็ปรับนะครับ ไม่ให้มันตกไปข้างหน้าหรือว่าตกไปข้างหลังนะฮะ ประมาณนี้ค่อยๆบิด แต่ว่าสักทีสองทีเราจะชำนาญแล้วเราก็ล็อกตัวสไลด์ด้านหน้านะครับล็อกไปอย่างนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้กล้องเขาจะอยู่แล้วนะครับในตำแหน่ง ต่อมาครับเราก็จะเป็นแกนที่เงยกล้องขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะอยู่เป็นแกนแนวตั้ง เราก็ปลดตรงนี้ครับ แล้วเราก็สไลด์ขึ้นลงไม่ให้กล้องเนี่ยเขา ตกไปข้างหน้าตกไปข้างหลังเหมือนเดิมนะฮะก็คือให้กล้องเนี่ยเขาแหงน ตรงๆด้านบน หาให้เลนส์ชี้ขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ เราก็ค่อยๆปรับ จริงๆ ตัวแกนของเขาเองเนี่ยเขาจะมี mark บอกนะครับ เราดูที่ mark ก็ได้พอได้แล้วเราก็ล็อกครับ เห็นไหมตอนนี้เราเวลาเราวางกล้องครับ เราก็จะจอดได้ตามตำแหน่งต่างๆ โดยที่กล้องเขาไม่มีอาการไหลแล้ว อันนี้ก็คือหมายความว่าที่ตัวกล้องเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกนก้มเงยอันนี้ หรือว่าแกนด้านบนตรงนี้เนี่ยเขาทำงานแล้วนะครับ balance เรียบร้อย ต่อมาก็จะเหลือแกนอันนี้นะครับ เราก็ปลดเลยครับ สังเกตดูว่าเขาตกไปทางซ้ายหรือตกไปทางขวานะครับ ตอนนี้เขาตกมาทางนี้ใช่ไหมฮะ พี่ใหญ่ก็จะปรับ ตัวกล้องนะครับให้ กลับมา ก็คือถ้าเขาตกไปทางไหนเราจะดึงแกนไปอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูว่าเขาอยู่หรือยัง นะฮะอันนี้ยังมีตกอยู่นิดๆเห็นไหมครับ ปล่อยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะตกมาทางนี้เราก็จะผลักกลับมานิดนึง ซึ่งพอเป็นตัวเทฟลอนเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถจะ adjust ได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้บางคนอาจจะไม่ได้วางเป๊ะ 100% แบบนี้ก็ได้ พอเราได้แกนนี้แล้วนะฮะเราก็มาแกนสุดท้ายครับ แกนสุดท้ายเนี่ยเราจะเอียง gimbal แบบนี้ครับ แล้วเราก็จะดูว่าตัว gimbal เนี่ยเขาตกไปทางไหนนะฮะ อย่างเห็นไหมฮะ อันเนี้ยตกมาทางข้างหน้าแบบนี้นะครับ พี่ใหญ่ก็จะเลื่อนนะครับ ให้เขา เข้าไปข้างหน้ามากขึ้น มันจะได้ไม่ตกมา นะครับก็ค่อยๆขยับครับ จริงๆ การตั้งครั้งแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช้เวลานิดนึง แต่พอตั้งไปเรื่อยๆ แล้วเนี่ยมันจะง่ายขึ้น เพราะว่าเราจะจำตำแหน่งต่างๆ ของตัวไม้ gimbal ของเราได้นะครับ ว่าตอนที่เราใช้กล้องตัวเนี้ย เขาอยู่ใน position ไหนหรือว่าวางไว้ตำแหน่งไหนอ่ะตอนนี้เราตั้งเสร็จเรียบร้อย คราวนี้เราก็มาถึงการ auto tune ครับ ก็คือเราจะสั่งให้ตัว gimbal เนี่ยมันปรับจูนให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือเราเปิดตรงนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็เข้ามาในโหมดของ auto tune ครับ Start Calibration นะครับนี่ พอกด Start ครับ ตัว gimbal เขาก็จะ adjust มอเตอร์ปรับมุมปรับแกนให้เองอัตโนมัติ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ยากนะครับ ไม่ยากเพียงแต่ว่าตอนที่เราทำ auto tune หรือว่าตอนที่เราทำให้เขา calibrate ตัว gimbal เนี่ย หาที่ที่เป็น flat surface ก็คือพื้นที่เรียบๆ แล้วก็ควรจะต้องเป็นพื้นที่ที่มันขนานจริงๆนะฮะไม่ใช่พื้นที่เอียงนะครับเราก็รอเขาแป๊บหนึ่งตอนนี้อยู่ 90กว่าเปอร์เซ็นต์ละเขาก็จะทำการปรับจูนมอเตอร์ต่างๆ ให้ แค่นี้เราก็พร้อมที่จะเอาไปใช้งานแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเจ้าตัว gimbal ตัวนี้เองเนี่ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนการวางตำแหน่งของตัวกล้องจากแนวนอนเป็นแนวตั้งได้ง่ายมากๆนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะปรับตรงนี้ครับเดี๋ยวพี่ใหญ่ขอล็อกตรงนี้นิดนึงนะครับ คือเราสามารถที่จะปรับตัว gimbal เนี่ยให้ เปลี่ยนจากตอนนี้เราถ่ายเป็นแนวนอน เป็นแนวตั้งครับ วิธีการก็แค่เราก็ปลดล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็กดเข้าไปนะฮะเพื่อให้ตัว plate ตัวนี้เราจะถอด plate ออกมาได้ทั้งชุดเลย แล้วก็เปลี่ยนครับจากแนวนอนใช่ไหมมาเป็นแนวตั้งเราก็เสียบเข้าไปด้านล่างตรงนี้ครับ แล้วก็ บีบล็อกเข้าไปเหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยฮะ จะสังเกตว่ารวดเร็วมากๆนี่แค่นี้ก็สามารถใช้งานเป็นการถ่ายแบบแนวตั้งได้แล้วครับ ในแง่ของการใช้งานจริงครับ เรื่องของระบบกันสั่นเนี่ยต้องบอกว่าเขาทำออกมาได้วางใจอยู่แล้วนะฮะคือตัว DJI เองเนี่ยเขาทำไม้กันสั่นมาอย่างยาวนาน แล้วก็เจ้าตัว RS4 mini ตัวนี้เนี่ยก็เป็นกันสั่นในระบบ Generation ที่ 4 แล้วก็คือมีการปรับอัลกอริทึมการทำงานที่ฉลาดมากขึ้น บวกกับมอเตอร์ที่มีกำลังมากขึ้น ก็เลยช่วยให้เราใช้งานเรื่องของระบบกันสั่นได้แบบแทบจะไม่ต้องห่วงอะไรครับ การใช้งานเราสามารถใช้งานเป็นไม้ gimbal เดี่ยวๆแบบนี้ก็ได้ ก็คือแค่เปิดไม้ gimbal ครับ ติดตัวกล้องก็ใช้งานได้เลย หรือจะใช้งานร่วมกับตัวแอปพลิเคชัน DJI Ronin ก็ได้ แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยเราจะต้องต่อกับตัวแอปพลิเคชัน DJI Ronin เพื่อที่จะ activate เขาก่อนนะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยจะใช้เป็น gimbal เดี่ยวๆหรือว่าจะใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน อันนี้ทำงานได้ทั้งคู่ โหมดการใช้งานเองก็มีมาให้ครบครับ ไม่ว่าจะเป็น Pan Follow ที่ตัวกล้องเนี่ยจะล็อกทุกแกนครับ เหลือแค่แกน pan ซ้ายขวาที่จะหมุนได้ หรือจะเป็นตัว Pan Tilt Follow ก็คือตัวกล้องเนี่ยเขาจะก้มเงยได้ครับ แล้วก็อันต่อมาเองเนี่ยก็จะเป็นตัว FPV ที่ไม้ gimbal เนี่ยเขาจะเคลื่อนไหวได้ในทุกแกน ก็คือจะไม่มีการล็อกแกนไหนไว้เลย รวมถึงว่าเราสามารถที่จะ customize ได้นะครับ เราตั้งเองได้เลยครับว่าจะให้แต่ละแกนเนี่ยทำงานยังไง แล้วก็อันสุดท้ายเขาจะมีเป็น 3D Roll 360 ครับ เป็นโหมดที่ตัวกล้องเนี่ยเขาจะหงายตรงขึ้นไปครับ แล้วก็เราสามารถใช้ตัวจอยสติ๊กเนี่ยดันหมุนทางซ้ายหมุนทางขวาเพื่อที่จะหมุนตัวกล้องได้ อันเนี้ยถ่าย MV ชอบใช้กัน ในส่วนของการ tracking บ้างครับ ตัว tracking module ที่เขาให้มาเนี่ยเวลาที่เราใช้งานเขาจะมีไฟบอกสถานะอยู่ ถ้าเป็นไฟสีแดงครับก็คือเขายังจับวัตถุไม่ได้ หรือว่าระบบ tracking ยังไม่ทำงานครับ แต่ถ้าเป็นไฟสีเขียวค้างเนี่ยก็คือตัว tracking เนี่ยกำลังทำงานอยู่ แล้วก็ถ้าเป็นสีเขียวกระพริบครับก็คือตัววัตถุเนี่ยมันมีการหลุดหรือว่าตัว track เนี่ยมันจับไม่ได้ชั่วคราว ส่วนถ้าตัวไฟตัวนี้ครับเป็นสีเหลืองเนี่ยก็คือตัว Gimbal กำลังจัดองค์ประกอบของภาพใหม่อยู่ อย่างที่บอกครับว่าเจ้าตัว tracking module ตัวนี้เองเนี่ยเราสามารถสั่งงานเขาได้ด้วยท่าทาง ก็คือเวลาที่เราจะใช้งานครับเราสามารถที่จะใช้มือยกขึ้นมานะฮะให้เขาทำงานตามมือเราเราไม่ต้องเดินไปกดที่ตัว gimbal ก็ได้ระวัง gimbal ไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ยกมือฝ่ามือขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็จะสั่งให้เขาเริ่ม track ครับแล้วก็ถ้าตัวไฟด้านหน้าของเขาเองเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียว นั่นก็คือเขาเริ่ม track ตัวเราแล้ว หรือว่าจะทำมือเป็นรูป flame ครับชูเป็นแบบนี้ ตัว gimbal เองเนี่ยก็จะจัดองค์ประกอบของภาพให้ แล้วก็ถ้าเราชู 2 นิ้วครับก็จะเป็นการสั่งให้กล้องเริ่มทำงาน หรือว่าเริ่มบันทึกวิดีโอ นิดนึงก็คือตอนที่ track เองเนี่ยนะครับเจ้าตัวโมดูลตัวนี้ยังทำงานได้เฉพาะตอน track ตัวคนนะฮะยัง track วัตถุไม่ได้ครับ แต่พี่ใหญ่เชื่อว่าในอนาคตเองเนี่ยนะครับทาง DJI ก็น่าจะออกเฟิร์มแวร์ออกมาให้อัปเดตในการ track วัตถุอื่น ๆ ได้ หรือเรื่องของการเพิ่มความสามารถในการ track มากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เองครับ เจ้าไม้ gimbal ตัวนี้เองเนี่ยถ้าเราชาร์จเต็ม สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้นานสูงสุดถึง 13 ชั่วโมง ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ก็เรียกว่าเราชาร์จแบตเตอรี่ทีหนึ่งเนี่ยใช้งานได้ยาวๆ โดยที่ไม่ต้องห่วงแบตเตอรี่ครับขึ้น 1 วันเนี่ยยังไงเจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้ไม่หมดแน่นอน เท่าที่ได้ลองใช้งานจริงมาเนี่ยฮะพี่ใหญ่ว่าใครที่กำลังมองหาไม้ gimbal ที่มีความคล่องตัวครับ ตัวไม้ไม่ใหญ่มากนะฮะสามารถพกพาได้ง่าย เหมาะสำหรับงาน production งานทำคอนเทนต์หรือว่าจะเป็นงาน live streaming เนี่ยเจ้าตัว DJI RS4 mini ตัวนี้เหมาะมาก ๆ ครับสำหรับใครที่สนใจตัว DJI RS4 mini นะครับก็สามารถเข้าไปลองใช้งานเข้าไปพูดคุยได้ที่ร้าน BIG Camera กว่า 160 สาขาทั่วประเทศครับ และอย่าลืมกดติดตาม BIG Camera ในทุกแพลตฟอร์มครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับเรื่องกล้องเรื่องโดรน และก็เรื่องของการถ่ายภาพ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ